สาม เรื่องจริงของนายอั๋น อรัญ ภูธาตุแร่ที่คุณอาจไม่เคยรู้มาก่อน และข้อสุดท้ายจะทำให้คุณอึ้ง เรื่องที่ หนึ่ง เป็นคอนเทนต์ครีเอเตอร์สายรีวิวชีวิตประจำวันและอาหาร นายอั๋นเริ่มเป็นที่รู้จักจากการทำคลิปวิดีโอในชีวิตประจำวันของตัวเอง โดยเฉพาะการออกไปหาของกินตามตลาดนัดร้านอาหาร ซึ่งมักจะมีคำพูดติดปากและพฤติกรรมที่แปลกไปจากคนทั่วไปบางครั้งเขาถูกเรียกว่านักรีวิวอาหารที่เรียวที่สุด เรื่องที่ สอง บุคลิกและพฤติกรรมที่เป็นประเด็นถกเถียง นายอั๋นมีบุคลิกท่าทางที่หลายคนมองว่าเหมือนคนไม่เต็มบาทลอกแลกชอบพูดมั่นใจในตัวเองว่าฉลาดหน้าตาดี และมักจะคุยว่ามีสาวๆมาติดพันเยอะนอกจากนี้ยังมีรายงานถึงพฤติกรรมที่ชอบไปขอของกินฟรีตามร้านค้าอ้างว่าจะมาถ่ายรายการหรือรีวิวให้ ก่อนจะรู้ข้อที่ สาม กดไลค์กดติดตาม และแชร์คลิปนี้ไปให้เพื่อนของคุณ เรื่องที่ สาม มักถูกมองว่าเป็นคนขี้เกียจและใช้ชีวิตแบบก่อญาติแฟนคลับ จากการทำคอนเทนต์ที่เผยให้เห็นถึงวิถีชีวิตประจำวันของเขาหลายคนมองว่านายอั๋นเป็นคนขี้เกียจไม่ทำงานทำการและมักจะขอเงินจากแฟนคลับหรือญาติญาติเพื่อใช้ชีวิตไปวันๆ เรื่องไหนคุณไม่เคยรู้มาก่อน หรืออยากรู้เรื่องจริงของใครอีกคอมเมนต์มาด้านล่างเลย